สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ใครที่ยังมีคุณแม่อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอพรแม่ล้างเท้าขออโหสิกรรมนะคะในปีที่ผ่านมานะคะ เราเคยทำอะไรไม่ดีพูดจาดีพูดจาไม่ดีกับท่านนะคะ ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจนะคะ วันนี้ขออโหสิกรรมคุณแม่นะคะ ล้างเท้าแล้วก็ขอพรท่าน หรือถ้าท่านใดคุณแม่ไม่อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เวลาทำบุญนะคะ อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย กรวดน้ำแล้วก็ขออโหสิกรรมกับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะส่งเสริมให้คุณมีความสุขไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสีมงคลนะคะ จะมีสีชมพู สีเขียวและสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 8 เลข 9 เลข 6 และเลข 2 นะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะ วันนี้เบิ้ลมาแต่เช้าเลยนะคะสำหรับนิเคอิเช้านะคะสำหรับเลขชุดนะคะจัดเป็น 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 189 186 182 896 892 962 961 621 628 และ 219 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 18 19 16 12 89 86 82 96 92 และ 62 นะคะสำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงขอกับเจ้าที่เจ้าทาง หรือถ้าได้โชคนะคะได้โชคจากเลขที่บ้านที่คุณอยู่นะคะ อย่าลืมทำบุญถวายสังฆทานให้ท่านเจ้าที่ด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูหรือเลขเซียมซีจากพระราหูนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ทำบุญกับคนพิการนะคะ คนพิการแขนขาคนพิการดวงตานะคะ หรือทำบุญกับคนชราคนแก่นะคะ บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิป4ตัวท้าย เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 91528 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆ ช่วงนี้ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารค่ะ และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิต เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ หรือทำบุญลงศพนะทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้ค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 13208 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆ ที่มีโอนไปในวันนี้นะคะ เลขสลิป4ตัวท้าย และนอกจากนี้หากคนวันอังคารมีตาไข่นะคะ เลขธูปตาไข่ เลของค์กุมารที่คุณบูชาอยู่คือสื่อนำโชคค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กนะคะ หรือมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ ของหลวงพ่อรงกฎเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 50812 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อนำโชคจะมาจาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำแล้วนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 10475 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อนำโชคจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนจะฝันแม่นนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยแล้วนอกจากนี้หากอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 21897 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาวถ้าได้เลขมาลองเสี่ยงดูค่ะและนอกจากนี้เดินทางไปไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าดูข่าวนะคะชมข่าวอยู่ที่บ้านนะคะข่าวเขาเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูค่ะเลขรถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับมูลนิธิปอเต็กตึงหรือร่วมกตัญญูนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 21863 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะนอกจากนี้นะคะถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายของจุดนิยมก่อนจุดนิยมนะจำนวนเงินที่คุณชำระนะคะคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์14596ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคนะคะ ถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะที่คุณนั่งในวันนี้สังเกตทะเบียนเอาไว้ลองเสี่ยงดูนะคะแล้วนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็คือสื่อนำโชคของคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันเสาร์ทำบุญกับคนพิการนะคะทำบุญกับ บ้านพักคนชราก็ได้นะคะหรือทำบุญกับคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์15728นะคะอย่าลืมนะคะซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยแล้ววันนี้ระวังเลขเบิ้ลนะคะเบิ้ลอาจจะเบิ้ลทั้งวันเลยนะคะตามไปถึงจนถึงดาวโจนส์เลยนะคะเอาละวันนี้นะคะแม่ว่าหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขนะคะมีความสุขกับคุณแม่นะคะมีความสุขกับครอบครัวนะคะวันนี้นะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ